จะติดตามโอปอนะคะ โอปอเพิ่นก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดหลังไปวัดปู่บุญมีเนาะค่ะ ประหลาดแนวใดก็จังคอยไปฟังโอปอนำกันค่ะ FC ทางบ้านเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe ทางช่องในเด้อค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพิ่นไปวัดปู่บุญมีเพิ่นกะมีเหตุการณ์ประหลาดมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นแนวทางพร้อมค่ะก็ใช้วิจารณ์ในการรับชม ค่ะไปฟังโอปอนำกันเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับกำลังหวีผมอยู่ครับผม
สวัสดีโอปอค่ะ
ครับว่ายังไง
เป็นจังไดนอคือว่า
อ๋อเมื่อวาน
เหตุการณ์ประหลาดแนวใด
คือเมื่อวานนะครับผมตอนแรกว่าจะบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแต่ว่าผมก็ลงคลิปสั้นไว้อยู่ คือหลังจากที่เราบวงสรวงวัดปู่บุญมีเสร็จแล้วนะครับเนาะครับ ปรากฏว่า
ค่ะ
ไม่รู้ว่าใครมาเขียนฝาท้ายรถผมนี่แหละครับ ไม่รู้ว่าใคร
โอ้เขียนใส่อันท้ายรถเลย
ครับผม อันนั้นมันก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับผม เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมาเขียนนะครับเนาะ
คือก็อยากรู้คือเก่าล่ะค่ะ
ครับ นี่แหละครับผม
เขียนหยังค่ะ
758นี่แหละครับ มา
เขียนเลขบ่เดี๋ยวนี้
ครับมาเขียนไว้เนี่ยครับ 758 ก็เลย
โอ้ 758แม่นผู้ใดเขียนน้อ
แต่ อันนี้ผมไม่ได้เขียนนะ อันนี้ผมไม่ได้เขียนนะครับผมที่วัดปู่บุญมีนะครับผมอาจจะมีคนอยากให้เราถูก
ค่ะ
รางวัลก็ได้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมนะฮะที่มาเขียนเนี่ยมาเขียนใส่ท้ายนะครับ
มาเขียนท้ายๆรถให้ เพิ่นบ่อยากออกกล้องบ่หือเพิ่นจังเขียนเนาะจะเขียนเป็นเลขเลยเด้พี่น้องโอ้แม่นอีหลี
ครับแต่ประเด็นหลักๆมันจุดพีคมันมีอีกที่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวให้ FC เบิ่งอันท้ายรถก่อน เขาเขียนให้บ่แม่นอันเพิ่นอาจารย์ดังเพิ่นอยากบอกเลขบ่เพิ่นก็บ่อยากออกกล้องจั่งใด
แน่ๆ ครับผม
758ปาโตมาตรงเลขมากเบิกทรัพย์เนาะ
อันนี้ผมไม่ได้เขียนเองนะครับ ลายมือผมจะไม่ใช่แบบนี้
ค่ะบ่แม่น
ครับ
แต่คืออันไปเขียนแบบฝุ่นติดรถนี่เนาะ
ครับผม
แต่ว่าคันเป็นลายมือเด็กน้อยก็คือสิงามแท้เนาะ
ที่งานบวงสรวงอาจารย์โอบวงสรวงเสร็จนะครับผมมาที่รถผมก็เจอตัวเลขนี้เลย
ตอนเก็บของเนี่ย
758นะครับ758ทีนี้มาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับเนาะมาเข้าเรื่องกัน คือหลังจากที่บวงสรวงเสร็จนะครับ ทีนี้ผมก็มานั่งตัดคลิปว่าโอ้ยปู่ทำก็ทำให้สำเร็จรุ่ล่วงแล้ว ลูกหลานขอ3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อผมก็ว่าอย่างนี้นะฮะ
โอ้ทำนี่หมายถึงทำหยังทำงานบ่
ก็คือเรา บวงสรวงอ่ะเราช่วยกันอ่ะจนสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยครับ
โอ้ คือตั้งใจบวงสรวงคือปู่ภูมิเพิ่นอยากบวงสรวงเฮาก็เฮ็ดให้จนแล้วแล้วอันใดก็เฮ็ดให้แล้วเบิดแล้ว
ใช่ ก็เลย ครับผมก็เลยอยากจะ
ค่ะ
ขอปู่นะครับการอธิษฐานจิตปู่
ค่ะ
ลูกขอ3ตัวตรงๆนะครับปู่
อ๋อก็เลยอธิษฐานจิตขอเพิ่น
จะได้ไปปลดหนี้อะไรอย่างเงี้ยครับให้ FC ทางบ้านได้ปลดหนี้กัน
จ้ะ
นะครับผม มันทีนี้ก็เลยจะกลับบ้านนะครับ จะกลับบ้านนะ ถอยหลังรถ ครับผมไปชนต้นไม้
อืม
ทั้งที่มันลานกว้างๆนี่ผมก็เห็นผมก็เดินดูอยู่นะฮะ
อืม
เป็นลานใหญ่นะครับเอาไปมีต้นไม้รถผมคันนิดเดียวคันสั้นๆนี่เราสามารถมองเห็นได้ทั่วนะฮะกระจกหลังผมมองหมดนะครับ ชนจนยุบเลยนะครับผมอันนี้ผมดึงขึ้นมานะครับนี่
เอาจังใดจังไปชนบ่เห็นกกไม้ซั่นบ่
ไม่เห็นครับผมไม่เห็นคือทั้งงานเนี่ยเขาแตกตื่นกันมาดูทะเบียนรถนะฮะ
โอ้เขาแห่ซื้อเลยล่ะงวดนี้
นี่ แหละครับเนี่ยบี้เลยครับเนี่ยชนเข้าไปบี้เลยผมดึงออกมา นี่นะครับผม นี่
จังใดจังบ่เห็นกกไม้
ไม่เห็นครับผมปลูกไม้ต้นขนาดนี้แหละครับนี่
โอ้บ่แม่นภูมิเพิ่นสิให้โชคโอปอบ่
ก็คือผมขอไง ผมขอว่าผมขอ3ตัวนะปู
อืม
นี่นะครับยังเห็นร่องรอยอยู่นะครับผม
ยังละ 9078
เนี่ย 9078ครับผม นี่
ถอยรถโค้มด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะคืออยากได้เลขน้ำปูน้ำพุ่มเพิ่นหลายนะคะคืออยากได้สามตัว
นี่ <laughs> 3ตัว
ค่ะไอ้โอปอเพิ่นกะ บ่อยากซื้อเลขหลายตัวอยากซื้อหน่อยๆแคนๆว่าซั่น เพิ่นได้ถอยชนต้นไม้ซ้ำบ่เห็นกกบ่ง่ายก็บ่เห็นบ่โอปอ
ไม่เห็นครับไม่เห็น
9078
ครับ
บุบเลยเนี่ย
นี่หรือไม่อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะ
อืม
เขาเขียนให้เนาะอันนี้ผมไม่ได้เขียนเองนะ
เอามาคือกันทั้งเทิงแท้ ทั้ง
758ก็มี78อยู่
อืม
อันนี้คือทะเบียนรถนะครับผม
ค่ะทะเบียนรถก็บ่ได้
ครับ
ตั้งใจถอยชนดอก
ไม่ใครจะไปถอยชนให้รถตัวเองไปพัง
โอ้ยบี้อีหลีเออ เออ
เนี่ยยังรอยแตกอยู่ยังรอยนี่อยู่เลยครับยังรอยยุบอยู่เลย
ปกติก็บ่ถอยชนจังซี่ได้ล่ะเนาะ
ครับแต่ก่อนยุบเข้าไปอีกนะยุบเข้าไปผมมาดึงเอา
ยุบกว่านี้เห็นบ่
ผมดึงเอาก็เลยได้มาแค่นี้ครับเท่าที่มันได้นะฮะ
อืม จังใดไปถอยรถชนกกไม้กกบ่ไงบ่แม่นภูมิเพิ่นเหลียตูนว่าไปเฮ็ด
ก็คือเราทำด้วยใจนะครับผม
ให้ไปซอยงานบุญเพิ่นก็เลยให้โชคว่าจักโอปอ
ครับ แล้วทีนี้ตอนกลางคืนกลับมาฝัน
ฝันอีก
กลับมาฝัน ผมว่าเลขน่าจะเข้านะเพราะว่ามีคนมาลุมล้อมนะฮะมีคนมาลุมล้อมมีคนอยากไปเที่ยวด้วย นะครับ ผมก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ลูกชายนี่แหละขึ้นไปบนเขา นะ
อืม
เอาแม่ยายไปด้วย
อืม
<laughs> นี่แหละครับแม่ยายนั่งมาอย่างไงเนี่ยนะฮะ
ฝันบ่เนี่ย
คือยังไงครับขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนเขานะแต่ขึ้นพ้นครับ
ขึ้นได้บ่บัดนี้ อืม
ถ้าเกิดขึ้นไม่พ้นนี่มันอีกประเด็นหนึ่งเลยนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ขึ้นพ้นนะครับผมขึ้นไปจนสุดเขาเลยนะแล้วคนนี่มาโอ้ประมาณว่าเหมือนเราเคยนึกแบบ วิ่งมาราธอนไหมครับ
ค่ะ
คนจะลุมล้อมกันเต็มเลย ไม่ใช่เลข3ตัวจะแตกหรือเปล่าเนี่ยนะครับผม เป็นแนวทางนะฮะเป็นแนวทางนะครับ
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์ตัวใดล่ะคะ
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์ไม่รู้นะครับผมแต่รู้แต่24นี่แหละครับท้ายอ่ะ
อัน9342
มันก็จะมีหลายตัวเนาะอันนี้เป็นความฝันนะครับแต่ที่ไม่ฝันเลยก็คือว่านี่แหละครับถอยรถชนต้นไม้งานบวงสรวงนะ
นี่ เอาง่ายๆว่ามันเกิดเหตุการณ์ แปลกๆเนาะหลายอย่างกลับมาฝันเด็กอีก
แปลกๆครับคือ ครับก็คือขอปู่ขอว่าลูกขอ3ตัวนะครับปู่ลูกทำภารกิจเสร็จแล้วลูกไม่ขออะไรมากหรอกคือขอ3ตัวไว้แบ่งปัน FC
ค่ะ ขอโชคขอลาภ ค่ะ
นะครับปรากฏว่าขอปุ๊บขึ้นรถปั๊บถอยหลังชนต้นไม้เลยครับผมโครมเลย
ค่ะ อันนี้คือเลขส่วนตัวของโอปอ
ครับผม
ที่เกิดเหตุการณ์ประหลาดภายในวัดคือรถถอยชนต้นไม้
ครับ
กลับมากับมาฝันอีกนะคะอันนี้
ครับผม
บ่เกี่ยวกับทางวัดเนาะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยว
เลขโอปอผู้เดียว
ครับ
อันนี้ของโอปอผู้เดียว
อันนี้ไม่ได้มา สร้างภาพไม่ได้มาเขียนเองนะฮะอันนี้คือชนกันจะๆเลย
มันรถนี่แน่ รถถอยต่ำเนี่ยบุเบิดเลย
นี่ลายมือผมจะเป็นอย่างนี้นี่นะฮะลายมือผมจะเป็นแบบนี้ มันจะไม่ใช่ อย่างนี้ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ครับผม
อาจจะแสดงว่า
ไม่ได้เขียนเองนะครับผม
มีอาจารย์ดังเพราะคนหลายเลยเมื่อนั้น
ครับเพื่อความชัดเจน
อาจารย์ดังเขียนให้
ครับผม
เพิ่นบ่อยากออกกล้องแต่เพิ่นอยากให้ถือกันนะเพิ่นบ่อยากดัง
อันนี้ก็ ท่านก็คง
ไม่อยากดัง
อยากแบ่งปันแนวทางนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นภูมิเทวดาแถวนั้นแหละมาเขียนให้ก็ได้อันนี้เราคิดไปในแบบ
ความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ความเชื่อนะครับ เป็นแนวทางนะครับผม
ยกให้ใส่กระดาษให้บัดนี้
ก็เลยอยากบอกแต่เช้านี่แหละครับจะบอกเมื่อวานก็ กลัว
เมื่อวานนี้อัน
เป็นงานบวงสรวงเนาะ
กับเพิ่นกะว่าสิบ่บอกแล้วเพิ่นเนาะฝัน บัดนี้ก็มี
อย่าลืมนะเนี่ยนะครับ FC เนี่ยชนตรงเนี้ยตรง078พอดีเลยท้ายๆฝั่งเนี้ย
ให้ FC ตัดเอา
ครับ
ค่ะ FC ตัดเอาเด้อค่ะ
อันนี้คือความฝันนะครับผมขี่มอเตอร์ไซค์
มามันลมแห้งเดี๋ยวเบิกทราบสิให้เบิ่งที่ละช่องละ
ให้ดูก็ได้ครับ
มันลมแห้งมัน
เห็นไหม
พือพับพือพับอยู่
เห็นไหมครับ
ก็สิมี758 9078แล้วก็ความฝัน9342 FC กับพิจารณาเบิ่งนะคะ ว่าชอบตัวใดมักตัวใด ค่ะ คือโอปอเพิ่นกะบอกเลขถูกดูดูนะคะ
แต่รู้เมื่อกี้หลุดครับผม
เพิ่นจะมีเส้น
หลุดงวดก่อนผมก็ไม่ได้บอกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ฝันแล้วมาเจอเหตุการณ์ก็เลยอยากบอกครับ
ค่ะเพิ่นถอยรถตามต้นไม้อยู่ในวัดนะคะเพิ่นก็เลยอยากบอกหรือเพิ่นสิให้โชคกับว่าจัก
ครับผม
FC กับพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านนะคะ
ครับผม เป็นแนวทาง
กำลังสีซูม <laughs> ค่ะขอบคุณโอปอค่ะ
<laughs> เป็นแนวทางนะครับผม